สวัสดีครับพบกับรายการทันเทรนด์ลงทุนทอง Weekly ครับรายการที่จะสรุปความเคลื่อนไหวของราคาทองในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาและรวมไปถึงครับคาดการณ์ทิศทางราคาทองที่จะเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์หน้าวันนี้ท่านผู้ฟังอยู่กับผมพีพีรพงศ์ครับหากท่านผู้ฟังพร้อมกันแล้วก็รับชมรับติดตามกันได้เลยครับ
ทองคำแท่งเลขมงคล นำโชค เสริมทรัพย์ ออกแบบตัวเลขโดย อาจารย์นิติกิจ นักถอดรหัสพลังตัวเลขชื่อดัง เสริมโชคลาภ ความรัก สุขภาพ เริ่มต้น 3,000 บาท ลิงก์อยู่ใต้คลิป คลิกเลย
ก่อนอื่นนะครับเรามาสรุปถึงความเคลื่อนไหวของราคาทองสัปดาห์นี้กันก่อนครับภาพรวมแล้วนะครับในส่วนของราคาทองสัปดาห์นี้ถือว่ามีการปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับเพิ่งจะมีการกลับตัวนะครับเมื่อวันพฤหัสวันศุกร์นี้เองนะครับผมจะเห็นว่าในส่วนของกราฟ Time Frame ราย1วันนะครับเริ่มมีสัญญาณ rebound นะครับหลังจากที่ราคาทองเนี่ยนะฮะไปทำ low ไว้ที่ประมาณ 1,914 เหรียญนะครับผมซึ่งถือว่านะครับปรับตัวลดลงค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับของสัปดาห์นี้นะครับในส่วนของราคาทองไทยนะครับก็ขายออกต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณ 32,250 บาทนะครับในส่วนของราคาขายออกสูงสุดนะครับอยู่ที่ประมาณ 32,400 บาทครับอันนี้เป็นภาพรวมในส่วนของราคาทองสัปดาห์นี้นะครับมาต่อกันที่ในส่วนของภาพรวมนะครับราคาทองวันนี้นะครับวันศุกร์ที่ 8 กันยายนครับภาพรวมแล้วในส่วนของราคาทองนะครับ ราคาสมาคมนะครับตอนนี้ล่าสุดครับรับซื้อคืนอยู่ที่ 32,300 ขายออกอยู่ที่ 32,400 ตรงนี้เป็นราคาทองคำแท่งรองครับทองคำแท่ง 96.5 น้ำหนัก 1 บาทนะครับ ในส่วนของราคาทองออสซิลิสครับรับซื้อคืน 1 บาทนะครับล่าสุดอยู่ที่ประมาณ 32,000 เกือบ300 บาทครับขายออกอยู่ที่ประมาณ 32,339 บาทตรงนี้นะครับอ้างอิงในส่วนของราคา Gold Spot อยู่ที่ประมาณ 1,924 เหรียญนะครับผมช่วงเวลานะครับบ่าย 2:58 นาทีนะครับนี่เป็นความเคลื่อนไหวของราคาทองสัปดาห์นี้ครับมาต่อกันที่ในส่วนของข่าวสารราคาทองคำกันบ้างนะครับแต่ก่อนอื่นครับเรามาย้อนดูเหตุการณ์เมื่อวานกันก่อนครับว่าความเคลื่อนไหวของราคาทองเคลื่อนไหวนะครับในลักษณะทิศทางใดบ้างนะครับราคาทองนะครับเมื่อวานนะครับทำไฮสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 1,923 เหรียญครับทำโลต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 1,916 เหรียญกองทุน SPDR วันนี้นะครับถือครองคงที่อยู่ที่ประมาณ 886.64 ตันเงินบาทนะครับอ่อนค่านะครับเปิดตลาดอยู่ที่ประมาณ 35.56 ครับ Dollar Index อยู่ที่ประมาณ 104.86 จุดครับแข็งค่านะครับผมอันนี้เป็นภาพรวมของเมื่อวานนะครับมาดูในส่วนของ ข่าวสารวันนี้กันก่อนครับภาพรวมแล้วนะครับในส่วนของราคาทองวันนี้ถือว่าปิดบวกจากเมื่อวานนะครับผมนะเมื่อวานนะครับราคาทองปิดบวกนะครับที่ประมาณ 1,920 เหรียญนะครับผมนะฮะก็เนื่องด้วยในส่วนของคณะกรรมการเฟดนะครับ เริ่มมีนะครับท่านอื่นออกมานะครับให้ ข้อความคิดเห็นนะครับว่านะครับเฟดนะครับควรจะนะฮะชะลอการขึ้นอัตราดอกเบี้ยเดือนกันยายนนี้ออกไปก่อนนะครับผมนะและอาจจะพิจารณาขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกครั้งในเดือนพฤศจิกายนนะครับในการประชุมเฟดครั้งถัดไปนั่นเองนะครับภาพรวมแล้วนะครับผมภาพรวมในตลาดนะครับในส่วนของในมุมนักลงทุนส่วนใหญ่ยังคงมองว่านะครับ 93% นะครับมองว่าเฟดนะครับไม่น่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับในวันที่ 21 กันยายนนี้นะครับในการประชุมเฟดนะครับ แล้วก็มีเพียงแค่ 7% ที่เชื่อว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยอีก 0.25% นะครับผมนะฮะ สำหรับน้ำหนักนะครับมีการปรับตัวที่เพิ่มขึ้นในเดือนพฤศจิกายนมากกว่านะครับที่คาดว่าเฟดน่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างน้อยอีก1ครั้งนะครับก่อนจะจบปีนี้นะครับผมเพราะว่าในส่วนของภาพรวมเงินเฟ้อเนี่ยนะฮะเดือนนี้นะครับเดือนที่แล้วนะครับภาพรวมแล้วในส่วนของราคาน้ำมันเราเห็นว่ามีการปรับตัวค่อนข้างเยอะเลยพอสมควรนะครับผม น่าจะทำให้ในส่วนของภาพรวมเงินเฟ้อนะครับในส่วนของเดือนสิงหาคมนะครับไม่น่าจะลดลงไปเยอะนะครับผมนะฉะนั้นนะครับเฟดนะครับตั้งเป้าไว้ว่าเขานะฮะต้องต่อสู้กับเงินเฟ้อนะครับและต้องทำให้เงินเฟ้อเนี่ยปรับตัวลงมาที่ระดับ 2% กว่าให้ได้นะครับอันนี้เป็นเป้าหมายเขาแต่ปัจจุบันเนี่ยเงินเฟ้ออยู่ที่ประมาณ 3.3 นะครับฉะนั้นเราประเมินว่านะครับเฟดน่าจะมีโอกาสขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างน้อยอีก1ครั้งนะครับและก็น่าจะมีโอกาสนะครับในการปรับขึ้นนะครับในเดือน พฤศจิกายนนะครับตามที่ออสสิริสคาดการเอาไว้นะครับผมนะหลังจากนั้นนะครับพอจบปีนี้นะครับก็นั่นแหละฮะว่าปีหน้านะครับ นะฮะเราคาดกันว่าเฟดนะครับก็น่าจะเข้าวัฏจักรการลดอัตราดอกเบี้ยนะครับผมเมื่อไหร่ก็ตามที่เฟดนะครับกับฝั่งลดดอกเบี้ยเมื่อไหร่นะครับผมเกือบ 100% นะครับที่เราไปเก็บสถิตินะทองจะขึ้นนะครับผมนะฉะนั้นปีหน้าเรา forecast ว่าทองน่าจะขึ้นได้เยอะเลยพอสมควร นะครับผมนะฮะเป็นผลมาจากนะครับมาตรการลดอัตราดอกเบี้ยของเฟดนั่นเองฉะนั้นนะครับครึ่งปีหลังนะครับปลายปีหลังนี้ต้อง ราคาทองยังต้องเผชิญข่าวนี่แหละฮะที่เฟดจะขึ้นเนี่ยแหละฮะไปก่อนนะครับผมนะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดมีสัญญาณนะฮะ วิกฤตเศรษฐกิจอะไรตัวใหม่ๆเนี่ยนั่นแหละฮะจะเป็นปัจจัยหนุนทองนะครับผมแล้วก็อาจจะทำให้เฟดนะครับชะลอการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนี่จะเป็นปัจจัยบวกทองอันนี้เป็นภาพรวมในส่วนของเงินเฟ้อสหรัฐล่าสุดนะครับล่าสุดก็อยู่ที่ประมาณ 3.2% นะครับยังสูงอยู่ยังห่างจากเป้าของเฟดนะครับผมนะฮะในส่วนของภาพรวมราคาทองย้อนหลัง 5 ปีไปบ้างล่ะนะครับภาพรวมใหญ่แล้วนะครับยังถือว่ายังทองยังอยู่ในเทรนด์ขาขึ้นอยู่นะครับถ้าดูจากในส่วนของราคา Gold Spot เห็นไหมฮะแต่ปี 2018 นะ Gold Spot อยู่ที่ประมาณ 1,366 เหรียญเองตอนนี้ล่าสุดนะครับอยู่ที่ นะฮะก็ประมาณวิ่งอยู่ที่ประมาณ 1,900 เหรียญ 2,000 เหรียญนะครับก็ถือว่ามีการปรับตัวขึ้นนะถ้าดูจากกราฟสูงสุดกับราคาต่ำสุดนะครับก็นะฮะ ลงทุนทองนะครับไม่มี มูลค่าลงจากลงลดลงแค่ชั่วคราวเนาะแต่ภาพรวมใหญ่ราคาทองขึ้นตลอดนะครับผมนะฮะในส่วนของราคาทองเดือนกันยายนนะครับถ้าเกิดเรามาคำนวณค่าสถิตินะครับมาสร้างแบบจำลองพยากรณ์แล้วนะครับปี 2023 นี้เราคาดว่ากันยายนนะครับราคาทองไฮสูงสุดน่าจะอยู่ที่ประมาณ 2,000 เหรียญถึง 2,055 เหรียญเนาะอันนี้เป็นคาดการณ์ของเรานะครับส่วนโลต่ำสุดเรามองว่าอยู่ที่ประมาณ 1,900 เหรียญถึง 1,935 เหรียญนะครับเอาเป็นแบบนี้นะครับผมนะฮะอันนี้เป็นสรุปในส่วนของข่าวสารราคาทองคำนะครับผมในส่วนของนะฮะท้ายสัปดาห์วันศุกร์ที่ 8 นะครับก็ จบไว้แต่เพียงเท่านี้มาดูในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจสัปดาห์หน้ามีอะไรบ้างนะครับวันจันทร์ที่ 11 กันยายนไม่มีตัวเลขอะไรสำคัญมากนักครับมาต่อกันที่ในส่วนของวันอังคารที่ 12 ครับก็ไม่ได้มีอะไรวันที่ 13 สำคัญนะครับผมไฮไลท์ไว้เลยนะครับเวลาทุ่มครึ่งนะครับ13 กันยายนวันพุธนะครับผมนะในเรื่องของ นะฮะตัวเลขเงินเฟ้อ CPI นะครับตัวนี้นะติดตามกันให้ดีครับส่งผลต่อตลาดทองแน่นอนนะครับเดี๋ยวตัวเลขคาดการณ์จะออกประมาณอาทิตย์หน้าเดี๋ยวเรามาติดตามกันอีกที่วันพฤหัสวันที่ 14 นะครับก็จะมีในส่วนของตัวเลข PPI ครับก็สะท้อนเงินเฟ้ออยู่แล้วตัวนี้ครับสำคัญต่อตลาดนะครับแล้วก็จำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์ของอเมริกานะครับเวลาทุ่มครึ่งนะครับแฟ้มสีแดงนะครับ High Effect ต่อตลาดเงินตลาดทองทองเคลื่อนไหวแน่นอนนะครับผมนะในส่วนของวันศุกร์นะครับก็ปิดท้ายในส่วนของนะฮะEmpire State นะครับแล้วก็ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคนะครับผมนี่เป็นภาพรวมนะครับผมที่จะผลักทองนะฮะให้ไป test ประมาณ 1,950 เหรียญนะครับหรือมา test ประมาณ 1,900 เหรียญนะครับ ก็จะดูจากตัวเลขนะครับใน week หน้าทั้งหมดเลยนะครับผมนะฮะอันนี้เป็นภาพรวมของข่าวสารราคาทองครับมาต่อกันที่ในส่วนของภาพรวมทิศทางค่าเงินกันบ้างนะครับแน่นอนครับว่าค่าเงินนะครับส่งผลกระทบต่อราคาทองนะครับมาดูในส่วนของตัวสกุลหลักนะครับที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองนั้นได้แก่นะครับตัวสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐนั่นเองครับ เพราะว่าสกุลดอลลาร์สหรัฐครับเป็นสกุลกลางในการซื้อขายทองนะครับถ้าเกิดว่านะฮะ ดอลลาร์นะครับมีแนวโน้มนะฮะแข็งค่าหรือกราฟปรับตัวขึ้นนะครับทองมักจะปรับตัวย่อครับแต่เมื่อไรก็ตามที่กราฟนะครับวิ่งลงแบบนี้นะครับหรืออ่อนค่าทองมักจะปรับตัวขึ้นนั่นเองนะครับตอนนี้นะครับถ้าเรามาดูในส่วนของภาพรวมทางเทคนิคนะครับทางเทคนิคกราฟแล้วเนี่ยนะฮะ เราจะเห็นว่านะครับราคาในส่วนของ ตัวสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐมีแนวโน้มปรับตัวแข็งค่าอย่างต่อเนื่องเลยนะครับผมนะวิ่งในรูปแบบ sideway up นะครับใน time frame ราย 1 วันด้วยนะครับผมนะฉะนั้นภาพรวมใหญ่แล้วเขายังอยู่ในเทรนขาขึ้นอยู่นะครับฉะนั้นเรายังเห็นว่าในส่วนของตอนนี้นะครับราคาทองเนี่ยยังไม่ขึ้นอย่างชัดเจนนะเพราะว่ากราฟนะครับเขายังอยู่ในเทรนขาขึ้นนะครับผมและยังคงวิ่งในกรอบคู่ขนานขาขึ้นแบบนี้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราใช้ Indicator Ichimoku Cloud มาพิจารณาร่วมประกอบแล้วเนี่ยนะฮะปัจจุบันในส่วนของตัวสกุลเงินดอลลาร์นะครับเคลื่อนไหวอยู่ที่ประมาณ 104.90 นะครับผมนะ ภาพรวมแล้วกราฟนะครับตั้งแต่ ประมาณกลางเดือนสิงหาคมเนาะนะฮะเขาเคลื่อนไหวอยู่บนกลุ่มก้อนเมฆ ขาขึ้นมาโดยตลอดเลย เส้น Chikou Span นะครับผมก็ เคลื่อนไหวเหนือกลุ่มก้อนเมฆด้วยนะครับ ยังทรงสะท้อนว่าขาขึ้นยังคงแข็งแกร่งอยู่นะครับ ถ้ามันกลับตัวแบบนี้นะครับถ้ามันหลุดกลุ่มก้อนเมฆเนี่ยมันหมายความว่านะฮะเงินดอลลาร์มีแนวโน้มอ่อนค่าลงนะครับผมฉะนั้นทองจะขึ้นในช่วงนี้ นะครับฉะนั้นนะครับเราจะเห็นในส่วนของราคาทองในณช่วงนี้ ขึ้นยากเพราะว่าอะไรเพราะว่ากราฟแท่งเทียนยังคงเคลื่อนไหวอยู่บนกลุ่มก้อนเมฆอัพคูโมอยู่นั่นเองครับแต่นะครับผมในส่วนของ Time Frame Day เราจะเห็นว่านะครับกราฟนะครับมีการปรับตัวขึ้นไปนะครับผม ค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะครับตอนนี้นะครับผมจะสังเกตในส่วนของ RSI Indicator ประกอบร่วมด้วยนะครับตอนนี้นะครับจะเห็นว่า RSI ไป test ละเริ่มไป test ละจุด Overbought นั่นเองครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ test จุด Overbought นะครับหรือจุดซื้อสูงนะครับจะมีแรงเทขายทำกำไรออกมาล็อตหนึ่งนะครับผมนะฮะ ตรงนี้เองครับเราจะเห็นว่าในส่วนของในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะการไปแตะจุด Overbought นะครับใน Time Frame Day ส่วนใหญ่แล้วนะครับทองก็จะมีการปรับตัวย่อลงเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะกราฟสีม่วงนี้แตะเส้น 70 กว่านะครับผมนะทองก็เลยปรับตัวดิ่งเลยเห็นไหมฮะ ตรงนี้นะครับผมนะเห็นไหมฮะ Overbought ปุ๊บเห็นเป็นไงฮะทองร่วง นะครับผมนะฮะตรงนี้ก็ไปแตะอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะ ก็ร่วงต่อนะครับ ตรงนี้ต้องมาวัดกันแล้วนะครับด้วยภาวะที่เขาขึ้นมาเยอะๆแบบนี้นะครับโอกาสที่เขาจะกลับมา test กลุ่มก้อนเมฆมีโอกาสสูงไหมก็มีแหละครับผมนะฮะ เมฆตรงนี้ก็จะทำหน้าที่เป็นแนวรับนะครับผมถ้ารับอยู่นะครับมันก็ขึ้นนะครับแต่ว่านะครับแนวรับหลักที่มันไม่ควรหลุดอยู่ที่ประมาณ 104.20 นะถ้าหลุดมันคือมันหมายความว่ามันหลุดจากกรอบคู่ขนานขาขึ้นนะครับผมประมาณนี้ 104.64 เนี่ย นะครับผมอย่าต้อง เขาต้องรักษาระดับขึ้นต่อเนื่องให้ได้นะครับ ฮะตอนถึงจะมีโอกาสแข็งค่าต่อทองจะมีโอกาสร่วง นะครับแต่ว่าถ้าเกิดหลุดออกมาเนี่ยประมาณ 104.50 ลงมาเนี่ยผมว่ามันหลุดกรอบคู่ขนานขาขึ้นละทองน่าจะมีโอกาสปรับตัวขึ้นนะถ้าดูจากมุมนี้นะครับผมนะฮะในส่วนของตัวสกุลเงินดอล เงินบาทบ้างครับผมเงินบาทนะครับแน่นอนครับกราฟนะครับปรับตัวขึ้นอันนี้กลับกันนะกราฟแท่งเทียนเคลื่อนไหวอยู่บนกลุ่มก้อนเมฆนะครับ แล้วมีทิศทางการปรับตัวขึ้นของกราฟเนี่ยนะฮะในมุมมองของเงินบาทเรามองว่ามันอ่อนค่านะครับผมนะฮะ ไม่เหมือนดอลลาร์นะครับผมนะฮะ ล่าสุดครับเคลื่อนไหวอยู่ที่ประมาณ 35.53 ครับอ่อนค่าอยู่นะภาพรวมแล้วเพราะว่ายังคงเคลื่อนไหวอยู่บนกลุ่มก้อนเมฆ อัพคูโมนั่นเองเส้น Chikou Span นะครับก็ confirm ว่ามันอยู่ในเทรนขาขึ้นอยู่นะครับผมนะ ฉะนั้นโมเมนตัมเงินบาทยังอยู่ใน direction ที่อ่อนค่าอยู่นะครับผมฉะนั้นราคาทองที่ในประเทศเนี่ยน่าจะปรับตัวลงเยอะๆเนี่ยยังไม่น่าจะเห็นแต่ครับแต่นะด้วยภาวะที่มันปรับตัวขึ้นมาต่อเนื่องนะครับผมแน่นอนครับมันจะเหมือนอะไรครับเหมือนตัวสกุลเงินดอลลาร์แล้วนะครับผมตอนนี้นะครับเงินบาทเริ่มเข้าสู่เขตนะฮะ overbought นะครับผมกราฟแท่งเทียนเห็นไหมครับ นะเห็นไหมฮะตรงนี้นะครับเริ่มเข้าสู่จุด overbought แล้วเห็นไหมฮะ test เส้นประมาณแนวต้านประมาณ 35.70 นะครับไม่ผ่าน นะฮะในส่วนของ ตามธรรมชาติแล้วนะครับการปรับตัวขึ้นไปของราคามันน่าจะกลับลงมา test บนบริเวณแนวรับนะครับข้างล่างนะครับผมนะฮะ มีโอกาสสูงเลยที่จะกลับตัวนะครับสร้าง pattern นะครับ A B C นะน่าจะลงมาตรงนี้นะโอเคเนาะแนวรับหลักๆมันน่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับเงินบาท น่าจะทำให้เงินบาทสัปดาห์หน้ามี direction ที่แข็งค่านะครับผมแข็งค่าขึ้นมาบ้างนะครับผมแต่ว่า เป็น direction ที่แข็งค่าเพื่อขึ้นต่อหรือเพื่ออ่อนค่าต่อนั่นเองนะครับผมนะยังมีโอกาสสลับไปอ่อนค่าได้อยู่เพราะว่าเทรนนะครับ time frame ราย1วันยังคงอยู่บนกลุ่มก้อนเมฆขาขึ้นอยู่ในส่วนของภาพรวมเงินบาท นะครับอันนี้เป็นทิศทางของค่าเงินครับ มาต่อกันในส่วนของภาพรวมทางเทคนิคทองคำกันบ้างนะครับผมนะฮะภาพรวมแล้วนะครับในส่วนของราคาทองคำนะครับถือว่านะครับมีการ rebound นะครับหลังราคาเนี่ยปรับตัวร่วงไปประมาณช่วงกลางสัปดาห์นะครับก็ฟื้นตัวนะครับล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 1,924 เหรียญถ้าเราดูในส่วนของภาพรวมใหญ่แล้วนะครับผมราคาทองถือว่ายังคงแกว่งตัวอยู่ในกรอบแนวโน้มขาลงอยู่นะครับผมนะฮะสังเกตได้จากอะไรอย่างที่ผมบอกครับเมื่อไรก็ตามที่กราฟแท่งเทียนเคลื่อนไหวอยู่ใต้กลุ่มก้อนเมฆนะครับดาวโคโมะแบบนี้นะครับนี่ฮะที่ไฮไลท์เอาไว้ กลุ่มก้อนเมฆนี้จะทำได้เป็นหน้าที่เป็นแนวต้านนะครับถ้าทะลุกลุ่มก้อนเมฆนี้ขึ้นไปไม่ได้ทองยังคงอยู่ในทิศทางขาลงอยู่นะครับใน time frame 1 วันนะครับเส้น Chikou Span นะครับก็ยังคงเคลื่อนไหวใต้กลุ่มก้อนเมฆขาลงเช่นกันครับฉะนั้น โมเมนตัมภาพใหญ่ยังเป็นขาลงอยู่นะครับในส่วนของราคาทองคำในตลาดโลกนะครับผมเห็นไหมฮะ หลายครั้งแล้วที่จะพยายามทะลุกลุ่มก้อนเมฆนี้หลายครั้งแล้วนะครับแต่ก็ไม่สามารถทะลุผ่านไปได้นะครับผมเห็นไหมฮะ หลายรอบแล้วนะครับผมตรงนี้ทะลุไม่ได้นะครับ นี่นะครับผม ถ้าทะลุไม่ได้นะครับมันก็จะส่งผลทำให้ราคาทองมันย่อตัวลงมา เหมือนในอดีตนะครับผมนะฮะทะลุไม่ได้ก็ต้องย่อมาพักตัวและสะสมแรงขึ้นต่อ นะครับผมอันนี้เป็นภาพรวมนะฮะ แต่ขาขึ้นมองอย่างไรล่ะนะครับขาขึ้นเราก็มองว่าถ้าเกิดกราฟแท่งเทียนเนี่ยมันแทงกลุ่มก้อนเมฆได้นะครับผมเห็นไหมฮะ มันแทงกลุ่มก้อนเมฆได้ขึ้นมาเห็นไหมฮะ โอกาสที่เราจะชนะตลาดมีค่อนข้างสูงเลยก็คือฝั่งบายนั่นเองซื้อเท่าไหร่ราคาก็ขึ้นครับเห็นไหมฮะ และตัวกลุ่มก้อนเมฆ อัฟคุโมะตรงนี้ก็ทำหน้าที่เป็นแนวรับนะฮะไม่หลุดแนวรับนะครับมันก็เลยทำให้ราคาทองเนี่ยมันปรับตัวขึ้นต่อขึ้นต่อขึ้นต่อ นะครับประเด็นตอนนี้มันหลุดแนวรับแล้วเห็นไหมฮะ หลุดแนวรับก็ขาลงสิครับ จะขึ้นไปได้เป็นขาขึ้นที่แข็งแกร่งก็ต่อเมื่อนะครับเขาทะลุ กลุ่มก้อนเมฆ ดาวโคโมะขึ้นไปได้ตรงนี้ครับผมนะพลิกกลับขึ้นมาได้ ถ้าทะลุ 1,950 เหรียญขึ้นมาได้นะครับผมนะฮะ ตรงนี้นะครับผม 1,935 1,950 ขึ้นมาได้นะครับทองมีโอกาสไปต่อสูงนะครับผม เพราะว่ากราฟจะกลับขึ้นมาเคลื่อนไหวอยู่บนกลุ่มก้อนเมฆนะครับและจะหนุนทองอยู่ใน direction ที่เป็นขาขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ฉะนั้นนะครับทองจำเป็นต้องทะลุ 1,950 เหรียญเพื่อที่จะเป็นขาขึ้นที่แข็งแกร่งได้อีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้นะครับยังมองว่าเป็นขาขึ้นได้ในระยะสั้นเพราะว่ายังไม่สามารถทะลุกลุ่มก้อนเมฆที่ทำหน้าที่เป็นแนวต้านตรงนี้ไปได้ นะครับผมนะฉะนั้นทองก็มีโอกาสนะครับเจอแรงเทขาย ออกมานะครับเป็นระยะระยะนะครับผมนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดเรามาดูในส่วนของ time frame ที่เล็กลงนะครับผม4ชั่วโมงนะครับผม ตอนนี้นะครับเห็นไหมฮะ เขาจะหลุดกลุ่มก้อนเมฆ time frame ราย4ชั่วโมงถือว่าทองนะครับปรับตัวไปขาขึ้นแล้วนะฮะในระยะสั้น นะครับผมแต่ตรงนี้มันเริ่มปริ่มก้อนเมฆแล้วนะครับผมนะ ฉะนั้นทองจำเป็นจริงๆเนี่ยต้องฝ่ากลุ่มก้อนเมฆนี้ขึ้นไปให้ได้นะครับอย่างที่ผมบอกเนาะก็ 1,935 เหรียญขึ้นไปได้นะครับถ้าคืนนี้ 1,935 เหรียญขึ้นไปได้ 1,950 เหรียญก็มานะทรงขาขึ้นก็ยังคง ดำเนินการต่อไป นะครับแต่ว่าเนี่ยถ้าหลุดติ่งกลุ่มก้อนเมฆตรงเนี้ยนะครับและเส้น Chikou Span สีเขียวๆเนี่ยมาเคลื่อนไหวอยู่ใต้กลุ่มก้อนเมฆทองนะครับมีโอกาสไปทำโลประมาณ 1,900 เหรียญต้นๆเลยนะครับผมนะฉะนั้นนะครับ ใครนะครับ รอซื้อทองเนาะ ผมก็มองว่าแนวรับ ประมาณ 1,920 เหรียญ 1,915 เหรียญเนี่ยน่าซื้อนะครับผมเห็นไหม ตรงนี้ก็มีจุด overbought ด้วยนะฮะoversold ด้วย ราย 4 ชั่วโมงมันทำให้ราคาทองมัน rebound นะครับในช่วงวันศุกร์ นะครับ ต้องดูครับว่ามันจะไปต่อได้แค่ไหนนะครับ 1,935 เหรียญไปได้ไหม ถ้าเย็นนี้ 1,930 เหรียญ 1,935 เหรียญไม่ผ่านก็อาจจะพิจารณาขาย ทำกำไรออกมาบ้างก็ได้นะครับผมนะเดี๋ยวเราไปรอซื้อเก็บ 1,915 1,910 ก็ 1,905 เหรียญตรงนี้น่าจะยังมีโอกาสนะครับเพราะว่ามันเริ่มหลุดปั้วลงมานะครับโอกาสมันน่าจะมานะครับผมนะฮะเว้นแต่เขาทะลุไปแล้วอันนี้ไม่น่าจะเห็นนะครับผมนะฮะนี่เป็น time frame ราย 4 ชั่วโมงนะครับผมนะสำหรับใครซื้อนะครับแนวรับแนวต้านผมก็คำนวณไว้คร่าวๆนะครับ อยู่ที่ประมาณ 1,920 นะครับราคาไทยน่าอยู่ที่ประมาณ 32,300 1,915 32,250 ครับ นะฮะ 1,900 นะครับก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 32,100 นะครับผมนะแล้วก็ถ้าเกิดว่า นะฮะ 1,900 หลุดเมื่อไหร่ครับ 1985 น่าจะได้เห็นเนาะ 32,000 อีกครั้งหนึ่ง นะครับในส่วนของแนวต้านนะครับให้ไว้ที่ประมาณ 1,930 เหรียญ 1,935 เหรียญอยู่ที่ประมาณ 32,350 ถึง 32,400 1,950 เหรียญอยู่ที่ประมาณ 32,550 บาทนะครับ ทะลุ 1950 ไปได้ขึ้นต่อนะครับ follow buy ตามนะครับ อันนี้ภาพรวมใหญ่ภาพรวมเล็กก็คือ 1935 ขึ้นไปได้ก็น่าซื้อนะครับ แล้วไปรอขายที่ 1,950 เหรียญนะครับผม แนวรับไม่ควรหลุดก็คือ 1,915 เหรียญเนาะไม่ควรหลุดนะครับผมนะ ถ้าหลุดนะครับผมก็ไปรอเก็บของที่ 1,900 เหรียญต้นๆนะครับผมนะฮะ ดูเอาครับผมใครรอจังหวะซื้ออยู่แล้ว 1,915 เหรียญไม่หลุดก็ย่อซื้อได้นะครับ ประมาณนี้นะครับในส่วนของทิศทางราคาทองนะครับที่เราคาดว่าจะวิ่งนะครับในช่วงสัปดาห์หน้ากรอบยังเป็นกรอบเดิมนะครับอยู่ที่ประมาณ 1,950 เหรียญ 1,985 เหรียญนะครับ ทะลุ 1,958 1,950 เหรียญไปได้นะครับขาขึ้นจะกลับมาแข็งแกร่งอีกครั้งนะครับผมบายจะได้เปรียบตลาดนะครับก็สรุปเป็นภาพรวมประมาณนี้นะครับผม ก็จะมีในส่วนของข่าวเงินเฟ้อที่จะต้องติดตามนะครับเราต้องมาดูว่าเงินเฟ้อนะครับ มันมีแนวโน้มอย่างไรแต่มองว่าเงินเฟ้อนะครับน่าจะไม่ชะลอตัวลงนะครับฉะนั้นตลาดยังคงคาดการณ์ว่าเฟดน่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกครั้งหนึ่งอาจจะกดทองให้ลงมาอีกระลอกหนึ่งก็ได้นะครับแต่ว่า นั่นแหละต้องมาดูกันอีกทีเนาะในส่วนของตัวเลขนะครับประมาณกลางสัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับทาง Technical Fundamental นะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครับกับรายการทันเทรนด์ลงทุนทอง Weekly ครับวันนี้สวัสดีครับ
ซื้อขายทองคำออนไลน์กับ ausiris สแกนเลยครับ